แก่สุกหมดเลยเนี่ยไม่ได้
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันใน สวนพุทราน้ำอ้อยนะครับ พุทราน้ำอ้อยในโรงเรือนนะครับ การันตีว่า ปลอดภัยนะครับ นี่ปลอดภัยนะครับแน่นอน นี่อันนี้พนักงานเก็บของเราครับใส่เสื้อ สวนจ่ามด มีเก็บส่งทุกวันนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็ทักมาได้นะครับ
เดือนสุดท้ายค่ะ
คาดว่าอีก
เดือนสุดท้ายแล้ว
อ่าเดือนนี้ คาดว่าเดือนนี้ก็น่าจะวายแล้วล่ะ น่าจะหมด
หมดเดือนนี้แล้วจ้า
ครับ เพราะว่าแก่เยอะแล้ว สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองทานนะครับ ลองสั่งไปทานได้นะครับ อร่อยมาก นะครับ รับประกันความหวาน <laughs> หวานแน่นอนนะครับ หรือใครสนใจต้นพันธุ์นะครับ สั่งทักเข้ามาสั่งจองได้นะครับ สายพันธุ์ของเรานะครับ รับการสายพันธุ์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ติดผลดีนะครับ สายพันธุ์ดี ติดผลดี ลูกใหญ่นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ ทักทายกัน ให้ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ